มาดูครับ ทดสอบน้ำมันนะครับของปั๊มพีที ครับพนักงานกำลังเติมอยู่ อันนี้เป็นถ้วยตวงจากไหนนะครับผู้จัดการ
จาก กองกลางค่ะ
นะครับจากกองกลางนะครับจากของ กรมการค้าภายในนะครับช่างตวงวัด มาตรฐานนะครับมีซีลปิด แก้ไขไม่ได้นะครับ อันนี้พีซีตรวจยังไง
ตรวจทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง
ตรวจทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ
ทุกตู้ค่ะ
ทุกตู้ นี่ตรวจเองก่อนครับแล้วก็จะมีเจ้าที่มาตรวจทุกปีใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ปีละครั้งนะครับ ทุกๆเดือนจะมีการทำการตรวจวัดปริมาณ
หัวใจนึงจะมี3 ครั้งค่ะ
อ๋อหัวใจนึงมีบีบ3 ครั้ง นี่ดูครับอันนี้ ไหนถึงยัง นี่ครับมาดูตัวเลข 9 ยังไง
เบาๆโอเค
โอเค นะครับ5 ลิตร
5 ลิตรค่ะ
เอาละครับมาดู
เดี๋ยวรอให้นิ่งก่อน
แป๊บหนึ่งนะครับ5 ลิตรดู5 ลิตรเดี๋ยว
อันนี้ก็คือ 5 ลิตรค่ะอันนี้จะเกินมา
5 ลิตรอันนี้เกินมาประมาณ2 ขีด
ใช่ค่ะอันนี้5 ลิตรอันนี้ก็คือเกินมา5อันนี้ถ้าเท่านี้เกินมา5ถ้าเท่านี้เกินมา10
โอเคครับ โอเค มาตรฐานครับเกิน ในครั้งที่สองนะครับครั้งที่สอง นะครับ
อันนี้กดแบบลิตร ตัวพยา
ปึ๊บ โอ้โห อันนี้ทดสอบครั้งที่สองครับเกินไปนุ่น บวกเลยเนี่ย
บวก20 มิลลิลิตรค่ะ
นุ่นแหละ
อันนี้ล็อกแบบ
บวกไป เกือบอะไรวะอะไร 0.25 มิลลิลิตร นะครับบวกนะครับตัวนี้นะครับ โอ้โหครับ หัวนี้แหละหัวนี้จะมาเติมประจำทีนี้ <coughs> ผมจะจำเลยหัวนี้ นี่ครับพีที สำนักหมายเลข224นี่ครับทำการวัดทุกเดือนนะครับ ทุกตู้ทุกหัวจ่าย ซ้ายขวา โอ้โห มาตรฐานครับ